สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft TEKKIT LEGENDS กับผม Gunnerism ใน part ที่ 4 เอ้ย 5 สิ part อะไรก็ช่าง <laughs> ลืมเฉยนะครับ โอเค วันนี้เราก็จะมาสร้างนี่ครับผม Electric Engine นะครับผมเป็น ที่ เขาเรียกว่าไงอ่ะเป็นที่แชร์พลังงานนะครับนะเป็นที่ส่งปั๊มส่งพลังงานนั่นเองนะครับนะเป็นเครื่องยนต์ส่งพลังงานนะครับผมโดยเราจะต้อง craft ครับ tin gear นะครับผมแล้วก็ตามนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราทำ tin gear ก่อนเลยนะครับการทำ tin gear เนี่ยเราต้องเอาเกียร์ออกมาก่อนครับผม เอาเกียร์ออกมาแล้วเราก็อัพขั้นเกียร์ครับเหมือนเราจะทำเกียร์ไปแล้วนะมีหรือเปล่านะ โอเคได้มาแล้วครับ1เกียร์เอาเกียร์ลงไปเลียเลยครับฟ้าบแล้วดึงเกียร์ออกมา ต้องใช้2อันเนาะ ปึ๊บแล้วเราก็ต้องอัพขั้นให้มันเป็นหินก่อนนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้หมอนข้างกำลังเล่นสนุกสนานนะฮะ ไม่รู้หมอนข้างเล่นอะไรอยู่แต่เราไม่สนใจครับผมอาจจะเสียงเข้ามานิดนึงนะครับเพราะหมาผมมันดื้อครับ <laughs> โอเคเอา cobblestone ออกมาครับผมแล้วเราก็ทำการล้อมรอบเฟืองด้วย cobblestone ครับ4มุมนะครับผมปั๊บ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  แล้วก็จะได้เฟืองหินออกมา โอเค2อันครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ต้องเอา tin ไปล้อมรอบมันฮะ จัดไปเลยฮะฟับ ดึงออกมาโอเคแล้วก็เอาที่เหลือนี้ไปเรียนฮะ อ่ะจัดไป เรียนเข้าไปเลยฟับฟับโอเคแล้วก็ดึงออกมา2อันครับผม tin gear อ้าว tin gear ที่เรียนไปไปไหนแล้วอ๋อนี่ไงฮะเอามา2อันได้มาแล้วครับผม โอเคทีนี้ก็เหลือกระจกนะครับ piston มีแล้วแล้วก็ tin ingot มีแล้วนะครับผมกระจกกระจกกระจกอยู่ในนี้มีไหม มีครับผมโอเคจาก นั้นก็ทำการทำขึ้นมาเลย piston ปั๊บแล้วก็ tin 3ก้อนครับ ครบ เยี่ยมออกมาแล้วฮะ โอเคเรียนไว้เลยครับผมเรียนไม่ได้นะฮะอันนี้เครื่องนี้เรียนไม่ได้ มันจะเป็นเครื่องส่งพลังงานนั่นเองนะครับผมซึ่งเราจะเอาไว้หลังเครื่องนี้แหละครับ เดี๋ยวลองดูฮะ น่าจะประมาณตรงนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ครับ โอ้ gravel oh my god ไอ้บ่ชอบ gravel เลยปั๊บแล้วทีนี้เรามีเครื่องนี้แล้วนะฮะเราต้องทำท่อนะครับท่อขนส่งนะครับที่เป็น redstone ด้วยนะครับผมแล้วเราก็ต้องทำนะครับ input ของ energy ด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะครับ input นะฮะ input ก่อน energy input ที่จริงก็มีฮะรอออกมาก่อนนะ2อันนะลองดูนะครับ ว่ามันใส่ได้หรือเปล่า ใส่ได้อยู่ครับ เยี่ยมไปเลยฮะ แล้วเราก็ทำการวางเครื่องอันนี้ไว้แถวๆนี้ครับ วางไว้ตรงไหนดี ตรงนี้ก็ได้ โอ้ ต้องการให้แบบ มันเป็นหันมาทางด้านนี้ครับ ต้องวางทางไหน โอเค แสดงว่ามันจะหันออกอย่างเดียวนะครับ งั้นก็วางไว้แถวๆนี้ก็ได้ครับ น่าจะได้อยู่นะ แล้วเราก็ไปทำท่อต่อ ท่อต่อ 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 ให้เป็น ท่อต่อของ redstone ซึ่งท่อต่อแต่ละแบบเนี่ย มันก็จะส่งพลังงานไม่เท่ากันนะฮะ อย่างนี้ส่ง 80 RF นะครับ ถ้าเกิดจะทำให้มันดีขึ้นอาจจะต้องเนี่ย 320 RF นะครับ มันก็จะเร็วแรงขึ้น เดี๋ยวเราทำแบบนี้ดีไหม ใช้ไม้ไง เดี๋ยวใช้ไม้ก็ได้ครับ อันนี้ไม่เอาดีกว่านะฮะ เดี๋ยวเราลองใช้อันไม้ไปผสมกับ redstone นะ น่าจะขนส่งเร็วกว่านะ โอเค เดี๋ยวลองทำออกมาดูฮะ สัก 20 อันแล้วกันนะ ทำออกมาไว้ก่อน โอเค เรียบร้อย จากนั้นเราก็สามารถเอาไปใส่ได้นะ น่าจะเป็นการ ขนส่งพลังงาน ฟับ ฟับ นี่มันก็จะต่อเข้าเห็นปะ คือจะให้มันต่อกันนะครับ ไม่ใช่ต่อแบบนี้ครับ อ้าว อยู่ดีก็ต่อได้ครับผม นะ ผมใช้ไอ้ wooden ผมใช้ไอ้ wooden crisis ต่อครับ ปุ๊บ แล้วก็ใช้เป็น cobblestone crisis ต่อ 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 แม่งดันต่อยาวได้เฉยเลยนะครับ หรือว่าต้นสายมันจะต้องเป็นอันที่แรงกว่าหรือเปล่าวะ อยู่ดีก็ต่อได้เฉยครับ งงมาก อันนี้งงมากจริงนะ ถ้าเกิดน้องๆเอาไปเล่นก็นะครับ ยังไงก็ลองต่อตามดูแล้วกันนะครับ <laughs> อยู่ดีแม่งก็ต่อได้เฉยเลย ผมเงือบมากครับผม โอเค เดี๋ยวตรงนี้เราจะทำเป็น generator นะครับ ดังนั้นเราไปสร้าง generator เลยครับผม สร้าง generator นะครับ โอเค generator ดูเลยครับว่าสร้างยังไงครับ จัดไปก็สร้างมาเลยครับ generator ไม่น่าจะมีอะไรยากนะครับ จัดการ จัดการ ตีนวางไปสองข้าง แล้วก็ redstone ตรงกลางครับผม ฟับ เรียบร้อยครับผม แล้วก็ดึงมันมาเลยฮะ ดึงมันมาวางเลยครับผม ฟับ ฟับ แล้วก็เตาเผา ฟับ ออกมาแล้ว generator ได้แล้วครับ generator แล้วเราก็ทำการวาง generator ตรงนี้เลย ฟับ แล้วก็เอาเข้าไปใส่นะครับ ถ่าน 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 ถ่านไม่มี ไปเบิกถ่านก่อน ถ่านเบิด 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 ขอถ่านมาครับผม เยี่ยม ได้แล้วมาแล้วถ่าน โอเค ใส่เข้าไปใน generator เลยครับ สฟิง ยังไงครับ แล้วเราก็ต้องไป craft ไอตัว สวิตช์เปิดปิดมานะครับ ก็คือ lever น่าจะมีอยู่แล้วนะ โอเค lever มา วางไว้ใกล้ๆครับตรงไหนก็ได้ตรงนี้ก็ได้ โอเค ไปไหมเนี่ยพลังงาน ไม่แน่ใจว่าไปหรือเปล่านะฮะ โอเค ลองดูฮะ ว่ามันทำงานได้หรือไม่ ลองใส่ลงไปครับปั๊บ ว้าวไปแล้วฮะทำงานแล้วฮะ นี่กำลังเผาอยู่เหรอ โอ้ มาถึงนี่แล้ว โอ้โคตรเร็วเลยฮะตอนนี้เห็นไหมพลังงานมันแทบจะไม่ลดเลยนะครับถ้าเกิดเราใช้ระบบนี้แทนนะครับเนี่ย อันนี้จะเป็นระบบแบบว่า เป็นระบบการปั๊มพลังงานนะฮะผมซึ่งเนี่ยเห็นไหมมันจะมีสีฟ้าๆอย่างงี้ฮะขีดสีฟ้าเห็นป่ะนี่คือการขนส่งพลังงานนะครับผม นะอาจจะได้แบบพลังงานจากทั้งสองที่เลยนะฮะทั้งจากข้างหลังที่ผลิตจาก generator แล้วก็ได้ทั้งจาก glowstone กันเลยทีเดียวนะฮะทำให้เราแบบว่าเผาแร่ได้เร็วขึ้นนะครับเนื่องจากพลังมันไม่หมดไงพลังงานมันแบบมีต่อไปเรื่อยๆนะครับผม ดังนั้นเราก็เอาแร่ออกมาเผาเยอะๆเลยครับ ไหนๆก็มีแร่เยอะขนาดนี้แล้วนะฮะกินซิงค์เลยฮะฟาบ อย่างรวดเร็วฮะมาอยู่นี่แล้ว <laughs> เครื่องนี้มันไม่ได้ใช้นะฮะเพราะว่าสิมันอาจจะไม่สามารถที่จะแบบว่าทำให้เป็นผงได้นะครับ มันก็เลยข้ามมาเครื่องนี้เลยนะครับผม โอเคเห็นไหม จากตอนแรกพลังงานเนาะมันจะผลิตไม่ทันเนาะถ้าเกิดใช้จากแสงอาทิตย์นะครับแต่ตอนนี้มันผลิตทันมากนะฮะแล้วเร็วมากด้วยนะฮะไม่ใช่ทันธรรมดา นะครับผมแต่ตอนนี้ผมคิดว่าโอ้โหดูเส้นทางการเดินข้างหลังแล้วสิเราอาจจะตกตายได้นะครับเนี่ย <laughs> เราอาจจะต้องแบบ ทำอะไรให้มันดีกว่านี้ครับเพราะว่า ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปเราคงจะเดินทางลำบาก อาจจะต้องเป็นทางอ้อมอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับ นะน่าจะประมาณนั้นอ่ะ อ้อมหลังแล้วกันครับ เดี๋ยวมันจะลำบากไปสำหรับ ตัวเรานะฮะโอเค เป็นทางอ้อมหลังโอเคก็เสร็จแล้วนะสำหรับเครื่องอันนี้ของเรา นะครับแต่ว่ามันยังเสร็จไม่หมดนะฮะ มันยังมีอย่างอื่นอีกครับผมที่เราจะต้องทำ นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะว่ามันคือไอะไรโอเคเดี๋ยวจะมาทำเขาเรียกไงสะพานไฟนะครับ <laughs> Energy Bridge สะพานพลังงานนะครับนะจะเรียกงั้นดีไหมวะ แปล Thai โคตรแบบแปล Thai มากนะฮะก็คือนั่นแหละฮะ Energy Bridge ที่แปลว่าสะพานเนี่ยไม่ใช่ bit ที่แปลว่ากะนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราลองดูฮะโอเคนี่ไง Energy Bridge นะครับ ซึ่งเรากำลังจะสร้างนะโอ้โหค่อนข้างที่จะ ใช้ ทรัพยากรเยอะพอสมควรเลยนะครับเนี่ยโอ้ใช้เพชรด้วยนะฮะ โอเคเพชร1ก้อน โอ้ my god พลังงานเราจะหมดแล้วนะฮะเรียนเข้าไปฮะเรียนเข้าไปฮะ ฝากเข้าไปครับ เดี๋ยวพลังงานจะหมดแล้ว อะไรที่ยังไม่ใช้ตอนนี้ฝากไปก่อนฮะ ไก่เกยเรียนเข้าไปฮะ โอเคใช้เพชร1ก้อนแล้วก็ใช้โก4อันนะครับ โอ้โหโคตรแพงนะครับจริงๆนะ <laughs> เปลืองมากนะฮะแต่เราต้องทำฮะทำไปเลยครับ วางไปเลยครับผม ไหนดูซิ แล้วก็ glass 2นะครับ redstone 2โอเคไป จัดไปฮะทำออกมาครับ ปั๊บได้มาแล้วจ้า โอเค อันนี้ก็เหมือนเป็นอุ้ยตกใจอู้สะดุ้งเลยอะสะดุ้ง <laughs> อย่างกับหนังสยองขวัญเขามายิงทำไมล่ะ โอ้หิวแล้วครับ ขอข้าวขอปลากินแป๊บ อันนี้ก็อารมณ์ประมาณเหมือนว่าเป็นตัวเชื่อมอะครับเป็นตัวเชื่อมแบบว่ากระจายพลังงานนะสู่บ้านของเราประมาณนั้นนะครับผมอุ๊ยยังไม่ได้จะวางสักหน่อย โอเคซึ่งมันต้องประกอบด้วย3อย่างด้วยกันนะครับตอนนี้เราเพิ่งทำ1อย่างนะครับผมเดี๋ยวทำมันต่อไปเลยครับแล้วเราค่อยไปวางทีเดียวเลยนะครับผมต่อมาที่เราจะทำนะครับก็คือ consumer นะครับผม consumer สัก1อัน เอาอันนี้แล้วกันนะครับ consumer นะครับโอ้โหต้องใช้อันนี้อีกแล้ว นะครับผมโอเคเกียร์หินโอเคน่าจะมีหมดแล้วอ่ะจัดไปฮะทำเลยครับผม ขอเกียร์หินหน่อยเกียร์หินอยู่ไหนมา เกียร์หิน2นะครับเหล็กแล้วก็ piston 1เดี๋ยวต้องไปขุดแร่มาเพิ่มแล้วเนี่ย <laughs> เริ่มจะหมดแล้วนะฮะเนี่ยโอ้โหพลังงานเราเหลือแค่นี้นะครับ ไม่เป็นไรฮะ แล้วก็เอา piston ออกมา1อันน่าจะทำได้แล้วล่ะครับ วางไปเลยครับ2อัน piston อันล่างครับผม แล้วก็กระจก1อัน ตามด้วย cobblestone นะครับข้างบนปั๊บได้มาแล้วครับผม เรียบร้อย นะครับแล้วเราก็ไปทำ consumer เลยนะครับ ใช้โก4ก้อน โอ้โหเยอะจังเลยอ่ะ จะหมดแล้ว <laughs> เดี๋ยวค่อยไปหาของมานะครับโอเค วางเลยครับโก4ก้อนปั๊บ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  แล้วก็เอาอันนี้ไปวางตรงกลางใช่ไหม ไม่ใช่ฮะต้องวางมุมฮะ ฟับได้มาแล้วครับ consumer ซึ่งตัวต่อไปที่เราจะสร้างนะครับก็คือ producer นะครับซึ่งเราจะสร้างเป็นตัวนี้นะครับ IC2 level producer นะครับนี่เลยนะครับเราก็ต้องมาคราฟอันนี้ก่อน นะครับซึ่งใช้ plank นะครับใช้ copper cable แล้วก็ใช้ copper ingot นะครับโอเคจัดไป copper cable copper ingot น่าจะครบนะฮะของเรา ฟับฟับแล้วก็ไม้ plank 4ด้านนะครับปั๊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 บได้มาแล้วจ้า แล้วก็เอาไปทำเป็นอันนี้ครับผม ใช้โกอีก4ก้อนโอ้ my god 1 2 3 4จะหมดแล้วจ้า <laughs> จะหมดแล้วจ้าต้องไปขุด ruby เพิ่มนะฮะ ruby นี่ให้ไอ้นี่เยอะอยู่พอสมควรฮะ โอเคยังจำไม่ได้สักทีปั๊บปั๊บปั๊บครบละ3อัน นะครับไปดูกันเลยว่าจะต่อกันยังไงนะครับผมโอเคเดี๋ยวต้องขุดอันนี้ออกฮะเพราะมันต้องเชื่อมกับเครื่อง generator นะครับผม โอเคจากนั้นเราก็ทำการวางเลยครับผม ต่อกันยังไงดี เอามุมไหนดี เดี๋ยวขออนุญาตลองขุดๆไปก่อนแล้วกันนะครับเราก็ต้องวาง consumer ก่อนนะครับ วาง consumer ก่อนนะครับแล้วก็ต่อด้วย bridge แล้วก็ต่อด้วยสะพานนะครับแล้วก็ตัวนี้เลยฟับวาง3ตัวนะครับทีนี้เราต้องเอาพลังงานมาสะสมไว้นะครับซึ่งพลังงานเอามาสะสมไว้เราต้องต่อจากเครื่อง generator นะครับซึ่งจะต้องใช้ ท่อนะครับที่เราเรียนไปเมื่อกี้นะครับท่อขอท่อออกมาหน่อยสิครับ ท่อที่ส่งพลังงาน RF เยอะอยู่พอสมควร ที่เราเรียนไว้ เอาอันนี้ก็ได้ฮะ โอเคเดี๋ยวไปต่อเลยฮะเมื่อเราวางอย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมฮะเราจะต้องต่อท่อต่อมาฮะ ต่อมาครับ มันเข้ากันไหมเนี่ย ไม่เข้าอ่ะ อาจจะต้องเหมือนเดิมฮะอาจจะต้องไปเอาอีกท่อหนึ่งมาต่อ คือมันต่อแล้วมันไม่เข้ากันนะฮะ เห็นไหมมันไม่ยอมเข้ากัน เดี๋ยวต้องลองฮะต้องสลับท่อดูฮะ เพราะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหลักการมันยังไงนะครับผม ต่อได้แล้วฮะโอเคเนี่ยพลังงานก็จะถูกมาที่นี่นะครับผมเนี่ยค่อยๆชาร์จขึ้นไปนะมันก็จะเก็บไว้ 160,000 RF ก็เลยทีเดียวนะครับนะซึ่งจะใช้พลังงานจาก generator นะครับถูกขนส่งด้วยอันนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้มันไม่ขนส่ง เราก็เปิดเครื่องให้มันขนส่งฮะ โอเค นะครับมันก็จะถูกดูดมาที่นี่ครับผม นะ ก็คือ consumer นั่นเองนะครับเสร็จแล้วนะครับทีนี้มันก็น่าจะส่งต่อกันไปของมันนะครับ เราต้องลองเอาสายไฟของเราไปต่ออันสุดท้ายดูครับซึ่งตอนนี้นี่งวยงงมากนะ <laughs> เครื่องเรานี่ไปทั่วหมดแล้วฮะ โอเคขุดไปอีกบล็อกหนึ่งฮะเพื่อเป็นการอ้อม นี่เลย เป็น มันก็ต้องเป็นการอ้อมเครื่องเรา <laughs> เดี๋ยวมันสามารถจะต่อกับอันนี้ได้อีกนะครับ Bat box bat box ต่อเข้า bat box ได้ ไม่รู้จะเอาอะไรต่อไปตรงไหนแล้วงงไปหมดนะฮะตอนนี้ เดี๋ยวไปเอาสายมาก่อนฮะ สายไฟ ยังมีอยู่ 5 อัน โอเค 5 อันก็พอสมควรแล้วล่ะ ไป เดี๋ยวทำการต่อเลยฮะ ครับ ตอนนี้เครื่องนี้มันก็จะไม่ทำงานใช่ไหมครับ จากนั้นง่ายๆเลยนะครับ เราก็เอาไอตัว เนี่ยครับ มาวางไว้เลยครับผม bat box ของเรา วาง แต่คือผมอยากรู้ว่าไอ้ bat box เนี่ยครับ ด้านไหนที่มันเป็นหลุม ด้านไหนที่เป็นด้านออกได้บ้างนะครับ ขอดูรอบๆก่อนนะครับ อาจจะอยู่ด้านใต้หรือเปล่า คือไอตัว bat box นี่มันจะมีทางออกอยู่2ทางใช่ไหม น่าจะ2ทางนะครับ นะ แต่ผมยังไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยชัดเลยฮะว่า ทางไหนเป็นทางออกของพลังงานได้บ้างนะครับ ด้านใต้นี้ได้ไหมเนี่ย งงๆนะครับ โอเค ไม่เป็นไรฮะ ลองดูฮะ เดี๋ยวลองต่อดูครับผม โอเค เอานี้มาต่อเลยฮะ ฟับ ฟับ เข้าไหม โอเค เข้าหรือเปล่า ไม่เข้านะฮะ โอเคครับ หลังจากที่งวยงงชิบเป่งครับ สรุปนะครับผม ไอตัว bat box เนี่ย มัน bug นะครับ สำหรับ mod ตัวนี้นะครับผม มันต้องรอเขามาแก้ bug นะครับ เนื่องจาก มันแบบว่าเรียบร้อยไปแล้วนะครับ โอเคครับ สรุปแล้วนะครับ โอ้โห ผมไปอ่านมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ไอ สำหรับ คนที่ปล่อย mod นี้นะครับ เห็นเขาตอบว่าไอตัวนี้มันมีปัญหานะครับผม ที่จริงเวอร์ชั่นเก่าๆอ่ะ มันจะต่อแล้วมันจะชาร์จพลังงานเข้านะครับ แต่ว่าตัวนี้มัน bug ครับผม มันชาร์จพลังงานไม่เข้าอะผมก็เลยแบบว่า แล้วกูจะทำยังไงต่อนะครับผม ที่จริงต่อแบบนี้ถูกต้องแล้วนะครับผม นะ ตัวนี้มันจะเป็นตัวที่เราเลือก IC2 เนี่ย มันเป็นตัวที่จะปล่อยเท่ากับ 32 EU นะครับผม ถ้าเป็นตัวอื่นนะมันจะเกิดการระเบิดเลยนะครับผม นะ เราจะต้องต่อเป็นตัวนี้แหละถูกต้องแล้วนะครับ แต่ว่าที่พลังงานไม่ขึ้นเพราะมันบั๊กแดกครับผม จบครับ โอ้โห ปิดคดี โอ้โห ผมนี่ปวดหัวแทบตายนะครับ เนี่ย ถ้าเกิดเราต่อแล้วมันชาร์จพลังนะฮะ เราก็จะมาต่อจากกับตรงนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะเป็น จากแหล่งพลังงานเดียวกันครับผม generator เดียวนะฮะ แต่ว่าสามารถจะต่อพลังงานมาสู่แหล่งต่างๆได้นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราต้องอัปเกรดไอตัวอัปเกรดพลังงานเนี้ยครับ ซึ่งเราต้องอัปเกรดไอตัวเก็บพลังงานนี้มากกว่านะครับนะ เราถึงจะแบบว่าไม่บั๊กแดกนะครับ โอเค เราค่อยมา ว่ากัน part หน้าแล้วกันนะครับสำหรับ part หน้าน่าจะเป็นพลังงานไอน้ำนะครับผม โอเคสำหรับ part นี้ก็ขอจบสุยๆไปแค่นี้แหละครับนะ เสือกบั๊กไงโอ้โหไม่งั้นก็จบสวยแล้ว โอเค แล้วเจอกันใน part หน้า สวัสดีครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe ไว้นะครับ แล้วก็อย่าลืมดูคลิปอื่นๆตามนี้เลย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ gaming กับผม Gunnerism และก็ฝรั่งเช่นเคยเงยเงยเงย
อย่าลืมแนะนำเพื่อนๆให้มาดูด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
มาวันนี้เราอยู่กับรถดับเพลิงนะครับนะวันนี้เราจะมาเล่นสงกรานต์กันทุกคน
เล่นสงกรานต์
ปิวดูหน้าป้า
โย่